สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็หลังจากที่มีซีรีส์ดอมบี้ EP ที่แล้วนะครับผมได้บอกไว้ว่าผมจะมาทำการเปิดเกียร์ทั้งหมด 5,000 รูบี้นะครับผมซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าซีรีส์ดอมบี้ V2 ผมไม่ได้ตั้งงบว่าจะเก็บรูบี้เท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปใน EP ที่ 1 หรือ EP ที่ 2 ก็ไม่รู้นะครับผมบอกไปว่าถ้าเจออะไรที่ชอบหรือว่าอะไรก็จะเปิดนะครับผมเพราะฉะนั้น ในวันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับ วันที่อัดคลิปนะครับผมเป็นตู้ rate เกียร์ผ้าคาดเอวของบาดีกาดีกับราชามังกรผู้โอหังนะครับผมจะลองซัดดูก่อน 5,000 รูบี้เลยนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะออกเกียร์7ดาวให้ผมได้ลุ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จัดกันเลยครับ200รูบี้แรกซึ่งผมแบบลุ้นมากว่าจะเกลือหรือเปล่านั่นเองนะครับผมขอให้ได้ละกันนะครับถ้าได้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม โอ้โห200แรกโดนเลยนะครับผมโอเคครับมาเป็น คีมาชาริยะลีโอนาร์ดนะครับผม7ดาว1ชิ้นสำหรับ200แรกถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเกียร์อะไรผมเอาหมดนะครับผมตอนนี้เพราะว่าไอดีแบบไม่มีเกียร์อะไรเลยนะครับผมก็ต้องจำเป็นที่ต้องมาเปิดนั่นเองนะครับผม200ที่2ครับดาบคริสตัล เข็มขัดน้ำตา ดาบครับผมกุญแจปีนางฟ้าหน้ากากหุ่นยนต์แล้วก็หัวแม่มดครับผม ผมจะลองเปิดดูสัก 2,000 ดูนะครับผมแล้วก็ลองสลับไปเปิดตู้ธรรมดาดูนะครับถ้าตู้นี้มันเกลือกันไปนั่นเองนะครับผมคาถากิตติยศ โอ้โห600บี้ผ่านไปครับผม800มาดูนะครับว่า จะได้เป็นอะไร แว่นครับผม หมวกเลียวนาสุดแกงได้อยู่ครับผม อย่างน้อยก็ถือว่าออกเกียร์อยู่นะครับถือว่า ดีอยู่ครับผม โอเคครับผมสำหรับ 1,000 รูบี้แรกผ่านไป สร้อยปีนางฟ้าเข็มขัดครับ หน้ากากสันติรองเท้าเตียวหุยหน้ากากหุ่นยนต์ โอ้โหไปแล้วครับผมสำหรับ 1,000 รูบี้แรก ขอแบบเกียร์มังกรผู้โอหังสักชิ้นได้ไหมเอ่ย ขอเกียร์มังกร1ชิ้นแล้วก็ผ้าคลุม1ชิ้นพอใจเลยครับผม 3 4 5 6เรียบร้อยครับ ก็ต้อง แบบดวงผมไม่ดีขนาดนั้นเลยน่าจะต้องไปลุ้นกล่องการันตีนะครับผมแบบนี้ โอ้โหไปแล้วครับผม เดี๋ยวลองไปสลับไปเปิดตู้ธรรมดาดูนะครับผม หรือว่าเปิดอันนี้หมดเลย โอเคครับมาเป็นราชามังกรผู้โอหัง1ชิ้นแล้วนะครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม นึกว่าจะไม่ได้แล้ว ไม้กวาดกะโหลก เข็มขัดครับขอมังกรอีกสักชิ้นได้ไหม ขอมังกรอีกสักชิ้นได้ไหม ไปกันต่อครับผม บูมแมลงเกาะ เลื่อยคมเข็มขัดกางเกงครับแส้ โอ้ ผ่านไป 2,000 รูบี้แรกแล้วนะครับผม ใช่หรือเปล่าขอไปดูกล่องการันตีกันนะครับ โอเคครับก็อีก 5 รอบกล่องการันตีแรกนะครับโอเคครับเรามาเปิดให้ครบอีก 5 รอบเราไปลุ้นกล่องการันตีแรกกันดีกว่านะครับผม ไม้คาถา ขอมังกรผู้โอหังได้ไหมเข็มขัดอมตะครับผมโอ้โหแบบ ถือว่าก็ได้อยู่นะครับผม7 ดาว 3 ชิ้น แต่ว่าขอเพิ่มได้ไหมล่ะขอช่องกลาง8 ดาวนะครับผม อันไหนก็ได้ โอเคครับ เปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้โหอีก2 รอบครับกล่องการันตี ไปกันครับผม 3 4 5 6 <laughs> มีเกียร์8 ดาวในตู้หรือเปล่าขอผ้าคาดเอวสักอันได้ไหม ขอผ้าคาดเอวสักอันได้ไหมเอ่ย ไม่ลุ้นครับรอบนี้กดรัวๆรัวๆยังไง รัวๆก็เกลือรัวๆนะครับผมเรียบร้อยครับไปกันนะครับผมสำหรับกล่องการันตีแรกนะครับผม ซึ่งแบบ โอ้โห การันตีแรกผ่านมาอย่างรวดเร็วครับผม กระโดดครั้งที่2กระโดดครั้งที่3ปึ้มโอเคครับได้อยู่แต่ว่าแบบ เกียร์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมันไม่มีค่าพลังชีวิตทีมผมไม่มีธาตุไฟด้วยนะครับ โอเคครับก็ยังดีที่ว่าออกเกียร์8 ดาวนะครับผม 2,000 รูบี้สุดท้ายครับมาลุ้นกันผม ยาวๆครับจังหวะนี้ ถ้าพันรูบี้ผ่านไปแล้วเกลือนะครับผมสลับตู้ดีกว่านะ2 3 4 5 6ลองสลับตู้บ้างนะครับผม ขอโดนแน่นอนอีกสักชิ้นได้ไหมอ่ะ คาถาฟิตขอกระทาฟิตสักอันได้ไหม โอเคครับก็มาเป็นกล่องเครื่องมือนะครับผม สลับตู้เปิดเรื่อยเปื่อยครับ โอเคครับได้มาเป็นหน้ากากถือว่าดีอยู่นะครับ รอบต่อไปครับ 1,000 รูบี้สุดท้ายโอ้โหโอ้โห ผมว่าเปิดตู้ธรรมดาดีกว่านะเปิดตู้ธรรมดาดีกว่านะผมบอกเลยแบบนี้ ขอคาถาสักอันธาตุไหนก็ได้นะครับ ขอคาถาสักอัน ยาวๆครับยาวๆยาวๆครับจังหวะนี้ ไปกันต่อครับผม โอ้โหสลับตู้ครับสลับตู้ คาถาขอคาถาราชามังกรผู้โอหังอีกสักอันได้ไหม โอเคครับกล่องการันตีแล้วนะครับผมสำหรับรอบนี้ นั่นแหละครับผม โอเคครับ ถือว่าดีกว่า ID ดองบี้ 7,000 นะครับผม โอเคครับ กล่องการันตีที่ 2 ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เป็นอะไร ครั้งที่ 2 ครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 บึ้ม โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่อย่างน้อยก็ถือว่าไม่ออก 6 ดาวครับ โอเคครับ มาเปิดกันต่อเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ 999 รูบี้สุดท้าย เดี๋ยวค่อยไปหาตีบวก Ranger อีกสักตัวเอาละกันนะครับผม รู้สึกว่าคาถาหน้ากากจะมาเยอะนะครับผม 600 สุดท้าย ขอคาถาอีกสักอันได้ไหม หน้ากากออกอย่างเยอะครับผม ก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคัดค่าดีๆ แล้วก็ไปใส่ให้กับลูเดียสหรือไม่ก็เฟรุนนะครับผม ยาวๆครับ ยาวๆ รอบสุดท้ายครับ ขออีกสักชิ้น สักชิ้นเถอะ มาเป็นหน้ากากนะครับ โอเคครับ ขาดอีก1รูบี้เราจะเปิดได้อีก1รอบ เพราะฉะนั้นผมจะไปหาตีบวก Ranger ตัวกึ่มๆ ตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วกันนะครับผม มีกบไม่เอ่ยลีโอนาร์ดครับ ขอดูก่อน จะเรียงตามระดับ กบ7ดาวมีไหมเอ่ย มีตัวหนึ่งโอเคครับ เปิดกาชากบกันก่อนดีกว่านะ มีทั้งหมด 580 คะแนนนะครับ ขอกบดำเยอะๆเลย โอเคครับ สวยสวย ลูเดียสผมขาดอีก โอ้ บวก8นะครับ ขาดอีก 12 ตัว 400 รูบี้ เอ้ย400 กาชา point นะครับ ขออีก 8 ตัวได้ไหม ขาดอีก 7 ครับ ขาดอีก 7 จังหวะนี้ ขาดอีก 6 ขาดอีก 5 โอ้โห คุ้มค่าครับจังหวะนี้ ID นี้ต้องเกิดนะครับผม ขาดอีก 4 ขาดอีก 3 โอ้ย ถือว่าไม่เกลือนะครับผมสำหรับกาชาเกียร์ <laughs> กาชาเกลือนะครับ กาชา point นะครับผม โอเคครับ สวยสวยสวย ตอนนี้มีกบดำกี่ตัวแล้วเอ่ย ขอดูก่อนนะครับผม ค่าสูงสุดเลียวนาดขายเลือทั้งหมด 9 ตัว บวกของเดิมอีก 5 เป็น 14 ขาดอีก 6 ตัวนะครับผม เอ้า ใช่หรือเปล่า 5 บวก ขาดอีก 6 สิครับผม โอเคครับ ก็เอากบ 7 ดาวไปตีบวกตัวกึ่มๆกันนะครับผม แล้วก็ไปสุ่มกาชาเกียร์ 200 รูบี้สุดท้ายกันดีกว่านะครับผม 2 ตัว 2 ตัว 2 ตัว มีตัวไหนเยอะๆบ้างเอ่ย มีแต่ 2 ตัวทั้งนั้นเลยเหรอ ไม่มีตัวไหนมี 3 ตัวเลยเหรอ โอเคครับ ก็ตีบวกเป็นเลแรปเตอร์แล้วกันนะครับผม Ranger ตามระดับ แล้วก็ตีบวกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกตัว 7 ดาวอะไรก็ได้ ยัดไปเลยครับผม เพื่อกาชาเกียร์ 6,000 รูบี้นะครับผม ลูกลักไปก่อนเลย แล้วก็เอาเป็น บาวพเนจรครับแดเนียล ครบเรียบร้อย แล้วก็ ไปรับ5รูบี้กันเพื่อเปิดให้ครบ 6,000 รูบี้กันนะครับผม ซึ่ง ถือว่าเอาเหลืองอยู่นะครับผม เกียร์ 8 ดาว 2 ชิ้น แล้วก็ 7 ดาวน่าจะ 5-6 ชิ้นเลยมั้งครับ โอเคครับ ก็มารับของกันก่อนเลย รับเป็นรูบี้5รูบี้นะครับ แล้วก็ ไป เปิดกาชาเกียร์กันต่อครับผม200รูบี้สุดท้าย ซึ่งก็จะพยายามหารูบี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพื่อ เอากล่องการันตีนะครับ ขาดอีก 1,000 รูบี้นั่นเองนะครับผม ขอ7 ดาวอีกสักชิ้นได้ไหมก่อนจบ โอ้โห เรียบร้อยครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดกบกันนะครับผม เปิดกบ ยาวๆครับ สวย ขออีกสักตัวได้ไหม ไม่มาแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับ การเปิดกาชาเกียร์ 6,000 รูบี้นะครับ เราก็มาสรุปผลกันดีกว่านะครับผม ซึ่ง ได้เกียร์ 7 ดาวมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นครีมเลโอนาร์ด 1 ชิ้นคาถามังกรผู้โอหัง 2 ชิ้น แล้วก็คาถาของฟิต 1 ชิ้นนะครับ ช่องกลางก็จะเป็นชุดนักเรียนชายลาโน่ 1 ชิ้น ผ้าคาดเอว 1 ชิ้น หมวกเลโอนาร์ด 2 ชิ้นนะครับผม แล้วก็ช่องท้ายมาเป็นกระเป๋าเลโอนาร์ดซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะครับผมสำหรับ 6,000 รูบี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปหารูบี้กัน แล้วก็มาใส่กันต่อนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม